สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำจุ๋ยก้วยนะคะ จุ๋ยก้วยเป็นอาหารว่างของชาวจีนค่ะ สมัยนี้ก็หาทานยากแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มทำหน้าของจุ๋ยก้วยกันนะคะ ก็จะมีไชโป๊หวานสับค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำแล้วนำมาสับ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทยค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ นำเห็ดหอมที่เราสับไว้ลงไปผัดให้เหลือง พอเหลืองดีเราก็เอาไชโป๊ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้ไชโป๊เหลืองเช่นกันนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ ผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันเลยค่ะ ตอนสุดท้ายเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ พริกไทยป่น พริกไทยป่นแอดมินปั่นเองนะคะ มันจะได้หอมๆค่ะ มันจะหอมกว่าที่เราซื้อนะคะ ต่อไปเราจะทำพริกน้ำส้มนะคะ นำพริกจินดาสีแดงไปนึ่งประมาณ ห้า นาที จากนั้นก็นำไปปั่นใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้ออกมา สีสวยแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะไปทำตัวแป้งนะคะ ใส่แป้งลงไป ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่น้ำอุณหภูมิห้องลงไป คนให้เข้ากันค่ะ พอแป้งละลายดี เราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน เราก็จะพักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาที เราก็เทใส่เหยือก เพื่อที่จะทำการหยอดค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดเราจะนึ่งถ้วย สัก ห้า นาทีก่อนนะคะ จากนั้นก็หยอดได้เลยค่ะ หยอดให้เต็มทุก ถ้วยเลยนะคะ เราก็จะปิดฝาแล้วก็นึ่ง แปด นาทีค่ะ เปิดออกมามันก็จะเป็น รูบุ๋มๆแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ พักไว้ให้พอจับได้เราก็ นำออกจากถ้วยนะคะ นำออกจากถ้วยเรียงใส่จานค่ะ จุ๋ยก้วยของเรา ก็จะมี มีส่วนของแป้ง มีส่วนของหน้า มีน้ำส้ม แล้วก็มีซีอิ๊วหวานนะคะ เวลาเราจะทานเราก็เอาส่วนของหน้าโรยลงไปแบบนี้ค่ะ โรยลงไปได้ตามชอบนะคะ แอดมินชอบแบบแห้งๆ มันก็ผัดให้มันแห้ง ใครไม่ชอบแห้งแบบนี้ก็ไม่ต้องผัดแห้งขนาดนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปเราจะชิมกันค่ะ เราตักใส่ชามเล็กๆออกมาแล้วก็ราดด้วยน้ำส้มแล้วก็ ซีอิ๊วหวานค่ะ ตักเข้าไปในคำเดียวนะคะ รสชาติอร่อย ลองไปทำกันดูค่ะ